ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นมาสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ คือแถวในโซนของสอง สองพันสองร้อยสิบเอ็ด เมื่อเช้านะครับ แตะขึ้นมาค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ ผมเมื่อเช้าเนี่ย ไม่ใช่สินะครับ สองพันสองร้อยยี่สิบสี่ ด้วยซ้ำนะครับ ขึ้นไปแบบ โอ้โห ยี่สิบสี่ นี่คือสูงมากนะนะครับ แล้วก็ร่วงลงมาข้างล่าง เพราะตอนแรกผมเห็นประมาณ สิบเอ็ด นะครับ เพิ่งเห็นว่าสูงประมาณ ยี่สิบสอง ด้วยซ้ำ ขึ้นไปสูงมาก เอ่อ ถามว่าตอนนี้มองภาพรวมอย่างไร คือถ้าสิ้นวันสามารถยืนเหนือนะครับ แถวโซนของ เอ่อ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด มันจะดูเป็นขาขึ้นแบบไม่เคยมีมาก่อนครับ มันจะทะลุไปอีกกรอบนึง ผมว่าถ้าเกิดเราจะลงทุนในวันนี้นะ มีอยู่สองแบบที่ทำได้นะครับ หนึ่งคือรอว่าเขาทะลุหรือเปล่า สิ้นวันนะครับ ก็คือประมาณสักจบวันเนี้ยทะลุไหม ถ้าทะลุ อ่ะ follow ตาม stop นะครับ อยู่ในโซนของแนวต้าน แนวรับทางจิตวิทยานะครับ ก็คือ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ หรือใครบอกว่า เฮ้ย ฉันใจร้อน เข้าราคานี้แล้วใช้ stop สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ได้ไหม ได้เหมือนกันครับ แต่ความเสี่ยงจะสูงหน่อยนะ นะครับ แต่ว่ามันก็มีโอกาสคุ้มเสี่ยง เพราะว่าราคาเขามีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้น เพราะว่าเราคาดการณ์ว่าถ้าเปิดตลาดยุโรปมาเนี่ย น่าจะรับข่าวในเชิงบวกของในฝั่งของทาง เอ่อ สหรัฐอีกรอบนึง พอเมื่อเช้าเนี่ยที่มันบวกขึ้นมาเนี่ย มันรับข่าวจากทางเอเชียรับข่าวไปแล้วนะครับ เหลือยุโรปที่รับข่าวที่เปิด ผมว่ามันมีโอกาสอีกรอบนึงนะครับ สมมุติว่าถ้าจะซื้อผมแนะนำซื้อได้นะครับผม stop ก็คือ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะ ด้านบนนะครับ ลุ้น high เดิมครับ สอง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  นะครับ ตองสอง นะครับผม เอ้ย ไม่ใช่ตอง โฟร์ โฟร์สอง เนาะ สองสี่ตัวนะครับผม แม่รู้เลยว่าเราใช้ศัพท์เล่นอะไรมานะครับ โอเค อ่า ตรงนี้นะครับผมก็แนะนำลองนะครับ หรือถ้าเกิดว่าต่ำแถวๆประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ หนึ่ง อ่า สองพัน สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เก้าสิบห้า อย่างเงี้ย สะสมหนักหน่อยนะครับ stop ก็ในวันเลยนะครับ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็แนะนำลองครับ ส่วนบาท บาทหลังจากที่